จดจำไว้ก่อนใช้รถใช้ถนน เรามีทุนคนไทย หนทางจากไกลไกลบ้านของเราประเทศไทย ขับขี่ปลอดภัย ทุกคนสุขใจทุกการเดินทาง มาร่วมบอกรัก ขับขี่ปลอดภัย ใช้รถใช้ถนนมีน้ำใจวินัยห่วงใย อภัยเขา
ครับก็วันนี้มาทำกิจกรรมรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับของทางจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งการ รณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการสร้างจิตสำนึกสร้างกระแสให้กับพี่น้องประชาชนได้ตื่นตัวนะครับ เพราะว่า กฎจราจรเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เป็น วาระที่สำคัญของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนนะครับ ที่จะร่วมกันรณรงค์นะครับ ลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่า ทุกภาคส่วนในจังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอสูงเนินได้จัดกิจกรรมขึ้น ก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ
จดจำไว้ก่อนใช้รถใช้ถนน เรามีทุนคนไทย หนทางจากไกลไกลบ้านของเราประเทศไทย ขับขี่ปลอดภัย ทุกคนสุขใจทุกการเดินทาง มาร่วมบอกรัก ขับขี่ปลอดภัย ใช้รถใช้ถนนมีน้ำใจวินัยห่วงใย อภัยเคารพเกรงใจ มารยาทนี่คือทุนคนไทยแทนความรัก ความห่วงใยของคนไทยที่มีให้กัน บอกรักขับขี่ปลอดภัย บอกคนไทย มาช่วยกัน ใช้รถใช้ถนนอย่างสร้างสรรค์ทุกคืนวัน เรามั่นใจ มีสติ ไม่ประมาท ก่อนสตาร์ทคิดปลอดภัย ใช้ชีวิตมีจิตสำนึกทุนคนไทย สร้างเสริมวัฒนธรรมความปลอดภัย เริ่มต้นได้ ด้วยตัวเราเอง ง บอกรักประเทศไทย บอกคนไทยให้ช่วยกัน ใช้รถใช้ถนนด้วยทุนคนไทยขับขี่ปลอดภัยสุขใจทุกคืนวัน มาร่วมบอกรักขับขี่ปลอดภัยใช้รถใช้ถนนมีน้ำใจวินัยห่วงใย อภัยเคารพเกรงใจ มารยาทนี่คือทุนคนไทยแทนความรัก ความห่วงใยของคนไทยที่มีให้กัน บอกรักขับขี่ปลอดภัย บอกคนไทยมาช่วยกัน ใช้รถใช้ถนนอย่างสร้างสรรค์ทุกคืนวัน เรามั่นใจ มีสติ ไม่ประมาท ก่อนสตาร์ทคิดปลอดภัย ใช้ชีวิตมีจิตสำนึกทุนคนไทยสร้างเสริมวัฒนธรรมความปลอดภัย เริ่มต้นได้ ด้วยตัวเราเอง บอกรักประเทศไทย บอกคนไทยให้ช่วยกัน ใช้รถใช้ถนนด้วยทุนคนไทยขับขี่ปลอดภัยสุขใจทุกคืนวัน สร้างสรรค์ ประเทศไทยด้วยภูมิพลังทุนคนไทยอย่างยั่งยืน สร้างสรรค์ ประเทศไทย ด้วยภูมิพลังทุนคนไทยอย่างยั่งยืน
เทศบาลตำบลสูงเนินนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับทุกท่านครับ โรงเรียนต่อไปครับมอบให้กับโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีอนุบาล2จำนวน36ใบ และมอบให้กับอนุบาลประชารัฐสามัคคีอนุบาล3จำนวน26ใบ จะมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับ สวมใส่แล้ว ครับ ก็เดี๋ยวตอนมอบก็ต้องเลือกด้วยนะครับถูกต้องครับ ใส่แล้ว
สุนเนียนบ้านฉันครับอยู่ที่กิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับ
วันนี้
เพิ่มเติมนะครับโรงเรียนณรงค์วิทยานุสรณ์นะครับ
จังหวัดนครราชสีมา มอบให้กับ
จำนวน36 ใบประชารัฐ26ใบนะครับขออนุญาตนะครับ
โรงเรียน ในเขตอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับ ครับ และโรงเรียนสูงเนินจำนวน 19 ใบนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านรองกสิพัฒน์ยาบุญนะครับรองผู้ว่าการโรงเรียนสูงเนิน นะครับเป็นผู้รับมอบนะครับ
แจกวันที่2ไป แจกแล้ว ครับสวัสดีครับ
เท้าจำนวน 10 นะครับผู้รับครับนางสาวสุพิญญาภาวจันทึกนะครับ ได้เป็นเชิญเลยนะครับ แล้วก็ต่อจากบ้านแก่นท้าวก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านส้มกกงามนะครับจำนวน3ใบ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทะเลหินตั้งจำนวน12ใบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเวิร์นแอร์10ใบแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสูงแจ้ง15ใบนะครับเตรียมความพร้อมขึ้นรับนะครับ บ้านแก่นท้าวต่อไปศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านส้มกกงามนะครับจำนวน3ใบเชิญครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านส้มกกงามนะครับ เรียนเชิญครับ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทะเลหินตั้งนะครับ12ใบจะเชิญนางครูนะครับ โรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับบ้านทะเลหินตั้งรับมอบครับ12ใบ และนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเวิร์แก่นะครับจำนวน10ใบนะครับเรียนเชิญตัวแทนนะครับบ้านเวิร์แก่รับมอบสิ้น15ใบนะครับ
รับตำแหน่ง
นาง ชนกนะครับชนชนกนะครับชนกนก ชัยประเสริฐ ลำดับที่10ครับ มอบให้กับตำบลนากลางนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนากลางจำนวน40ใบนะครับ ผู้รับมอบครับนางสาวพุ่มพวงตวนหนุนนะครับ
ไม่ได้ เขาแต่งตัวสวยมาใส่เขาไม่ได้ รับแทนแล้วไปใส่
40ใบนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาใหญ่เชิญครับ รับมอบทั้งหมด26ใบนะครับ ผู้รับมอบครับนางสาววิภาวดีวิเศษแสงทองนะครับคุณครู
ครับ
และลำดับต่อไปศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองบอน20ใบครับ ผู้รับมอบครับนางณัชวรัตน์นะครับสุทธิสัญญาพันธ์ รวมทั้งสิ้น86ใบนะครับตำบลนากลาง
ครับ ใส่
ตามด้วยตำบลมะเกลือเก่านะครับโรงเรียนวังลางพิทยาคมจำนวน5ใบนะครับนายธีรพลแก้วโพกลางเป็นผู้รับมอบครับ เชิญตัวแทนเลยนะครับ
ครับ
ครับโรงเรียนวังลางพิทยาคมแล้วก็บุงขี้เหล็กครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลบุงขี้เหล็กจำนวน10ใบนะครับ นายอัศนีจิตสูงเนินรับมอบนะครับ และ ตำบลสุดท้ายครับหนองตะไก้นะครับมอบให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะไก้จำนวน17ใบ นะครับ ผู้รับมอบครับนางสาวสิริการศรีใหม่นะครับ คุณครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.หนองตะไก้นะครับ ครับทุกท่านครับครบทุกหน่วยงานนะครับแล้วขอเสียงปรบมือด้วยนะครับและต่อจากนี้ขออนุญาตเรียนเชิญได้ถ่ายภาพ
กิจกรรมความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนครราชสีมาประจำปี 2566 ครับ
จดจำไว้ก่อนใช้รถใช้ถนน เรา
เทศบาลสูงเนินจังหวัด
มีทุนคนไทย
นครราชสีมา
หนทางจากไกลไกลบ้านของเราประเทศไทย ขับขี่ปลอดภัยทุกคนสุขใจทุกการเดินทาง มาร่วมบอกรักขับขี่ปลอดภัยใช้รถใช้ถนนมีน้ำใจวินัยห่วงใย อภัยเคารพเกรงใจ มารยาทนี่คือทุนคนไทยแทนความรัก ความห่วงใยของคนไทยที่มีให้กัน บอกรักขับขี่ปลอดภัย บอกคนไทยมาช่วยกัน ใช้รถใช้ถนนอย่างสร้างสรรค์ทุกคืนวัน เรามั่นใจ มีสติ ไม่ประมาท ก่อนสตาร์ทคิดปลอดภัย ใช้ชีวิตมีจิตสำนึกทุนคนไทยสร้างเสริม
โครงการจัดกิจกรรมความปลอดภัยทางท้องถนนจังหวัดนครราชสีมาประจำปี 2566 การสนับสนุนความ
วัฒนธรรมความปลอดภัย เริ่มต้นได้ ด้วยตัวเราเอ
ส
ง
มูลนิธิเมาไม่ขับนะครับ
บอกรัก
เพื่อ บรรเทาภาระ
ประเทศไทย
และผลกระทบกับ
บอกคนไทย
ประชาชน
ให้ช่วยกัน ใช้รถใช้ถนนด้วยทุนคนไทยขับขี่ปลอดภัยสุขใจทุกคืนวัน